สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันแต่เช้าตรู่เลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอในเรื่องของการเตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน และรวมไปถึงการเตรียมเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสี่ ซึ่งสองโครงการนี้เป็นโครงการที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเลยนะครับ ในส่วนของการเตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนนั้น หลายๆท่านก็คงจะพอทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นครั้งแรก และมีหลายๆท่านที่ลงทะเบียนตอนนั้นและผ่านเกณฑ์มาประมาณ สิบสี่ ล้านท่านนะครับผม ซึ่งล่าสุดนะครับในเรื่องของการเตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน รวมไปถึงโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ ซึ่งได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนรอบเก็บตกไปเมื่อประมาณ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ล่าสุดนะครับ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผย คลังจับมือแรงงานเดินหน้าข้อสั่งการนายกเชื่อมระบบฐานข้อมูล เร่งรื้อเกณฑ์ เตรียมเปิดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ แก้ปัญหารับเงินซ้ำซ้อน เข้าถึงคนมีรายได้น้อยอย่างแท้จริง และรวมไปถึงการเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสี่ และนะครับที่สำคัญตอนนี้นะครับผมสำหรับใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน รวมไปถึงบัตรประจำตัวประชาชน หนึ่ง ธันวาคมนี้รับ
รับ หนึ่งพันสามร้อย บาท
รายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์ที่สำคัญลงแต่รายละเอียดที่เป็นเรื่องจริงจากช่องรายการ IT มีสาระนะครับ โฆษกรัฐบาลเผยคลังจับมือแรงงานเดินหน้าข้อสั่งการนายกรัฐมนตรีเชื่อมระบบฐานข้อมูล เร่งรื้อเกณฑ์ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แก้ปัญหารับเงินซ้ำซ้อน เข้าถึงคนมีรายได้น้อยอย่างแท้จริง นายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้สั่งการให้กระทรวงการคลังทบทวนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อนให้ทั่วถึง ความคืบหน้ากระทรวงการคลังโดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค อยู่ระหว่างการพิจารณาการเปิดลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ซึ่งจะปรับปรุงเงื่อนไขการลงทะเบียนให้รัดกุมยิ่งขึ้น และการป้องกันการแอบอ้างสิทธิ์เช่นปรับเกณฑ์รายได้ขั้นต่ำที่กำหนดไว้เดิม หนึ่งแสน บาทต่อปี ให้ เป็นใช้เกณฑ์รายได้ครัวเรือนแทน รวมถึงนำทรัพย์สินมาเป็นเกณฑ์การพิจารณาในครั้งนี้ด้วย เช่น บ้านที่ดินหรือสลากออมทรัพย์ต่างๆ คาดว่าจะสามารถนำหลักเกณฑ์เสนอครม.พิจารณาในเดือนพฤศจิกายนนี้ และเปิดให้ลงทะเบียนได้ในเดือนมกราคมปี หกห้า นะครับ หลายๆท่านนะครับผมที่กำลังเฝ้ารอคอยในการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนใหม่ อันนี้คงจะเป็นข่าวดีนะครับ เพราะว่ามีหลายท่านเลยนะครับ เมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาลงทะเบียนแล้วไม่ผ่านเกณฑ์ หรือบางท่านอาจจะบอกว่าลงทะเบียนไม่ทัน อยากให้เปิดรัฐเปิดลงทะเบียนใหม่นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลที่ เปิดเผยมาจากโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโดยนายธนกรวังบุญคงชนะนะครับ โดยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า ปัจจุบันมีผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมประมาณ ยี่สิบสอง ล้านคน โดยแยกเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่เป็นคนไทยประมาณ สิบเอ็ด ล้านคน มาตรา สามสิบเก้า เกือบ สอง ล้านคน และมาตรา สี่สิบ ที่เพิ่มขึ้นเป็นเกือบ สิบ ล้านคน ซึ่งล่าสุดกระทรวงการคลังได้หารือกับกระทรวงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวเพิ่มเติมว่า ปัจจุบัน ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมประมาณ ยี่สิบสอง ล้านคน โดยแยกเป็นผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม ที่เป็นคนไทย สิบเอ็ด ล้านคน มาตรา สามสิบเก้า เกือบ สอง ล้านคน และมาตรา สี่สิบ ที่เพิ่มขึ้นเกือบ สิบ ล้านคน ซึ่งล่าสุดกระทรวงการคลังได้หารือกับกระทรวงแรงงานเพื่อขอนำฐานข้อมูล ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการคัดกรองคุณสมบัติ ผู้ที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ควบคู่กับการปรับปรุงเกณฑ์รายได้และเกณฑ์ด้านอื่นเพื่อให้ได้ข้อมูลที่มีความถูกต้องสามารถช่วยเหลือผู้เดือดร้อน ตัวจริง นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำเสมอในการทำงาน ให้แต่ละกระทรวงบูรณาการเชื่อมโยงข้อมูลกัน เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมามีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยในครั้งนี้กับกระทรวงการคลังและกระทรวงแรงงานก็ได้ร่วมมือกันดำเนินการตามข้อสั่งการนายกรัฐมนตรีในการคัดกรองคุณสมบัติผู้ที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ให้มีความถูกต้องและลดความซ้ำซ้อน การได้รับความช่วยเหลือจาก ทางภาครัฐโดยรัฐบาลจะ บูรณาการฐานข้อมูลร่วมกับคณะกรรมการนโยบายลดความเหลื่อมล้ำ และแก้ไข ความยากจนอีกทาง พร้อมทั้งเพิ่มหลักเกณฑ์รายได้ครัวเรือนในการคัดกรอง เพื่อให้คนที่ได้รับสิทธิ์ เป็นผู้ที่มีรายได้น้อยหรือต้องการความช่วยเหลืออย่างแท้จริง โดยจะรีบกำหนดช่วงเวลาที่เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ให้เร็วที่สุด โดยดูความเหมาะสมของสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ควบคู่ไปด้วยคาดไว้ประมาณเดือนมกราคม หกห้า นะครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดจากนายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับผม และในเรื่องต่อไปนะครับผมก็คือเรื่องของการเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสี่เช่นเดียวกันครับ โฆษกรัฐบาลเผยกระทรวงการคลังเตรียมพิจารณาเปิดคนละครึ่งเฟสสี่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หวังกระตุ้นเศรษฐกิจ ล่าสุด มีการแจกเงินคนละครึ่งเฟสสามไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่ ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนประมาณอีก หนึ่งแสน กว่าท่าน รอบเก็บตกไปเมื่อ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับผม นายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า หลังจากวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสี่ กระทรวงการคลังได้เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม หรือผ่าน G-Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตังตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา เพื่อเก็บตกผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จที่ผ่านมาจาก ยี่สิบแปด ล้านสิทธิ์ มีจำนวนทั้งสิ้นประมาณ หนึ่ง ล้าน เอ่อ ขอโทษนะครับ หนึ่งแสน กว่าท่าน ทราบว่าเพียงไม่กี่ชั่วโมงที่เปิดให้สามารถลงทะเบียนได้ ตอนนี้เต็มจำนวนครบหมดแล้ว และ ได้รับสิทธิ์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งนี้ผู้ที่ลงทะเบียนใหม่ในรอบนี้ จะได้รับโอนเงินเข้าผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังทั้งสิ้น สี่พันห้าร้อย บาท สำหรับคนใหม่ที่เพิ่งจะผ่านเกณฑ์การพิจารณาและเพิ่งจะสมัครผ่านเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ส่วนผู้ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสามอยู่แล้ว จะได้รับวงเงินเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคนโดยอัตโนมัติ เช่นเดียวกันและสามารถใช้จ่ายในโครงการได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ ซึ่งขณะนี้มีบริการฟู้ดเดลิเวอรี่แพลตฟอร์มที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสามและโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ทั้งหมด สาม รายได้แก่ Grab ไลน์ แมน และ True Food โดยมีผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารเครื่องดื่มให้บริการผ่านฟู้ดเดลิเวอรี่มากมาย โฆษกรัฐบาลยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าโครงการคนละครึ่งถือเป็นโครงการที่ครองใจประชาชนมากที่สุด เพราะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในแต่ละวันได้ ช่วยประคับประคองการบริโภคทำให้ประชาชน มีการวางแผนการใช้จ่ายดีขึ้น ได้รับการตอบรับที่ดีพิสูจน์ได้ว่าประชาชนมีการนำเงินออกมาใช้จ่ายช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ ประชาชนร้านค้าได้ประโยชน์ร่วมกันหมด แสดงถึงความสำเร็จของมาตรการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพยายามดำเนินการเพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน ซึ่งขณะนี้กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการพิจารณามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและความเหมาะสมของโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องดูสถานการณ์อีกโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงกลาโหมมีนโยบายเผยแผนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวคู่ขนานไปกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า เน้นความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมครับและนั่นก็เป็นรายละเอียดในการเตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือที่คนเรียกกันว่าบัตรคนจนรวมไปถึงการเตรียมเปิดลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสสี่คาดว่าจะเปิดได้ภายในเดือนมกราคมปีหกห้านะครับต่อไปนะครับจะเป็นในเรื่องของการแจกเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรวมไปถึงบัตรประชาชนวันที่หนึ่งธันวาคมปีหกสี่นี้นะครับซึ่งบัตรประจำตัวประชาชนได้รับห้าร้อยบาทบัตรคนจนได้รับเจ็ดและแปดร้อยบาทนะครับในส่วนของบัตรประจำตัวประชาชนอันนี้นะครับ อ่าบางท่านอาจจะบอกว่าได้ทุกคนไหมไม่ได้ทุกคนนะครับจะได้เฉพาะกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้ที่เข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตไม่ได้เป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าอะไรครับผม อ่ากลุ่มที่ไม่สามารถเข้าถึงเครือข่ายและการลงทะเบียนโครงการต่างๆได้นะครับท่านคงจะจำกันได้ใช่ไหมครับว่าประมาณสิ้นเดือนกุมภาพันธ์และต่อด้วยเดือนมีนาคมประมาณต้นปีที่ผ่านมาได้เปิดให้ลงทะเบียนโครงการเราชนะกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มเปราะบางกลุ่มที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้และรัฐให้กลุ่มนี้ไปลงทะเบียนรับเงินด้วยบัตรประจำตัวประชาชน ในวันที่หนึ่งธันวาคมหกสี่นี้นะครับกลุ่มนี้จะมีเงินโอนเข้าบัตรเพื่อซื้อสินค้าอุปโภคจำนวนห้าร้อยบาทนะครับผมอย่าลืมนะครับเป็นกลุ่มเปราะบางเป็นกลุ่มที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้นะครับและเคยลงทะเบียนโครงการเราชนะด้วยบัตรประจำตัวประชาชนแล้วเท่านั้นนะครับถ้าใครที่ ลงทะเบียนโครงการเราชนะด้วยโทรศัพท์มือถือไม่ได้นะครับวันที่หนึ่งธันวาคมหกสี่นะครับผมขอแจ้งนะครับผมได้เฉพาะคนที่มีบัตรประจำตัวประชาชนและลงทะเบียนโครงการเราชนะไว้ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคมเท่านั้นนะครับผมวันที่หนึ่งธันวาคมหกสี่ได้รับห้าร้อยบาทนะครับในส่วนของบัตรคนจน อ่าก็จะได้รับเช่นเดียวกันนะครับผมจำนวนเจ็ดร้อยและแปดร้อยบาทนะครับผมเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อทั้งสองโครงการนะครับผมในส่วนของบัตรคนจนนะครับวันที่วันที่หนึ่งนะครับผม ธันวาคมหกสี่นี้นะครับ ถ้าใครที่เคย ได้รับเดิม ภายในบัตรอยู่แล้วเดือนละสามร้อยบาทจะเพิ่มให้อีกจำนวนห้าร้อยบาทรวมเป็นแปดร้อยบาทนะครับผมไว้ซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภคนะครับผมไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้และถ้าใครที่เคยได้รับเดิมเดือนละสองร้อยบาท วันที่หนึ่งธันวาคมเช่นเดียวกันก็จะได้รับ อีกห้าร้อยบาทรวมเป็นเจ็ดร้อยบาทไว้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ทั้งบัตรประจำตัวประชาชนและบัตรคนจนนะครับขอย้ำนะครับผมย้ำอีกครั้งบัตรประชาชนได้รับห้าร้อยบาทหนึ่งธันวาคมบัตรคนจนเดิมถ้าได้รับสามร้อยอยู่แล้วได้เพิ่มอีกห้าร้อยรวมเป็นแปดร้อยเดิมถ้าได้รับสองร้อยอยู่แล้วเพิ่มอีกห้าร้อยรวมเป็นเจ็ดร้อยนะครับไว้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคตามร้านค้าที่กำหนดเท่านั้นนะครับผมและนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่ผมได้นำมาลงให้กับท่านได้รับชมกันในวันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ